สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังที่เคารพรักวันนี้กับผมชอลิเฮียงบ้านไผ่นะครับ อยู่ที่อำเภอเปียน้อยนะครับ วันนี้มีงานบุญจุดประทีปนะครับ งานบุญออกพรรษานี่แหละครับเพิ่นได้จัดงานขึ้นมานะครับในปีนี้นะครับ กำลังประดับ นะครับ นี่ช่วงที่เป็นโคมไฟแหละครับ
รถโย่รถโย่มาพี่นะรถโย่
ติดตามเบิ่งติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
จะไปกวนตะเพิ่นถ่ายรูปด้วยเนาะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าปราสาท
รถโย่
เปียน้อยนะครับ
นี่ฟังเรื่องเดียว
นี่คือ ปราสาทนะครับเปียน้อยนะครับ
มาคำแก้วแน่
วันนี้นะครับมีงานบุญจุดประทีปนะครับ
เอามันห่อนเนาะแม่
เพิ่นจัดงานขึ้น
แดดเนาะแม่จ๋าแม่จ๋า
ช่วงออกพรรษานะครับ สวยงามครับประดับ สวยงามดีครับอันนี้เป็นโคมไฟนะครับคืนนี้ก็ยังมีการจุดเทียมจุดประทีปนะครับ
มาพี่ไหม นี่ไหมสองอันนี่
อันนี้คือโคมไฟนะครับ
เอา
นี่
มาลูกมา
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตกแต่งกันครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับติดตามดูติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
สองอันแหมอันนึงดีอันนึงมันขาดแหม อุ้ยจะเป็นตาคือแม่สูเนาะ
อันนี้เป็นปราสาทเปียน้อยนะครับ คืนนี้มีงานบุญจุดประทีปนะครับ
ฟัง
อยู่ที่อำเภอเปียน้อยนะครับวัดพระธาตุกูทองนะครับ
ให้เขาเทแล้วก็มาตั้ง มันนี่มันบ่แน่น มันวางลงปุ๊บมันก็ล่ม ฟังคุณขอบ่เฮ็ดได้ย้ายข่อยตั้งมาให้เลยข่อยไต่เขา
นี่แผนกพนักงานประดับ
เออ
ธงนะครับประดับโคมไฟ
เพราะว่าเขาคิดว่ามันอยู่แล้วเขาวางปุ๊บเขาหันหลังปุ๊บมันก็ล่มเพราะมันบ่แน่น ข่อยถึงบอกว่าลูกคิดแบบนั้นต้องอยู่ให้เขา
วันนี้ขอบคุณและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับผมชอลี่แห่งบ้านไผ่นะครับอยู่ที่งานบุญจุดประทีปนะครับ อยู่ที่หน้า ปราสาทอำเภอ
แต่ละคน
เปียน้อยนะครับ
เอาแต่ที่สำบายเจ้าของ ก็ใช่ไงเราทำงานมาตั้งแต่ปีที่แล้วเรา
ดูชมกันไปเรื่อยๆครับ เอาคลิปนี้คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าจะได้ไม่เฮ็ดคลิปไม่ให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ มื้อนี้ผมก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับ